สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีนะครับช่วงค่ำๆของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับกับ มื้ออื่นนะครับกับวันที่สิบเก้านะครับกสิฮอดแล้วนะครับคอนเสิร์ตนะครับ Birthday นะครับบอสโจยมนินทร์นามวงศาของเฮาหรือว่าผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับมื้อนี้เฮาก็ทีมศิลปินนักร้อง หมอร้องหมอลำนะครับพร้อมกับทีมงานแดนเซอร์เฮานะครับก็พากันมาซ้อมมื้อนี้นะครับวันนี้เราก็มีนัดซ้อมกันนะครับสำหรับคนที่มีซ้อมใหม่นะครับเพลงใหม่นะครับบักหลาก็ได้ได้ร้องเพลงใหม่นำเพิ่นอยู่เด้นะครับอืมได้ร้องเพลงใหม่นำเพิ่นอยู่นะครับคู่กับพระเอกวิทย์วิทยา นะครับเดี๋ยว รอเบิ่งกันพี่น้องนะครับว่าแต่บอกไว้ก่อนก็ได้นะครับ เขมได้ร้องเพลงเอียงก่อน ไม่อยากพกเมียนะครับคู่กับวิทยานะครับเดี๋ยวก็จึงจะได้ไปซ้อมกัน นะครับอันนี้คือเพลงใหม่ที่เพิ่นจัดให้นะครับ ก็ส่วนด้านเวทีนะครับเฮาก็จัด ขยับออกมานอกโดมหน่อยนึงนะครับเพราะว่าพื้นที่ลานปูนตรงนี้ก็สิเอาไว้ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นสำหรับผู้ที่มาร่วมการร่วมงานนะครับเพราะว่า ก็คล้ายๆกับงานปิดวิกแหละพี่น้องนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ปิดวิกคือเพิ่นสิอ้อมสังกะสีให้พี่น้องได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่งนะครับอ่าคอนเสิร์ต Birthday สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับผู้ใดสะดวกมาผู้ใดอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลสะดวกมากก็มาครับพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหรือว่าถ้าผู้ใดมาบ่ได้ก็ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับชมออนไลน์นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับนะครับนะครับส่วนด้านเวทีเฮาก็กำลัง อ่าตั้งกำลังเฮ็ด อยู่นะครับคาดว่า ก็สิเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับเอาออกมาหน้าโดมไปเด้ธรรมดาเวทีเฮาสิอยู่ในโดมนะครับก็แสดงกันกลางแจ้งนะครับเพราะว่าหน้ากับมืออื่นก็ขอให้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ขออย่าให้มีฟ้ามีฝนมากก็แล้วกันครับพี่น้องนะครับ เอ่อเวทีของเฮาก็ตั้งออกมาข้างนอกธรรมดาจะอยู่ในในในโดมเนาะ นะครับอยู่ในโดมนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ที่เป็นโล่งๆนะครับก็อ่านะครับทีมงานหมอลองหมอลำเฮาน้องๆก็กำลังทยอยมาน้องละน้องตาตาน้องเอ แล้วก็น้องฝ่ายมาทางนี้มาทางนี้ทางนั้นย่างบ่ได้ ทางนั้นย่างไปบ่ได้
มาทางนี้แหละทางนี้ผู้ชายเนาะ
เนียน สวัสดีน้องตาตาครับ สวัสดีน้องรุครับ
ละหน่อย
โลซะ
เดี๋ยวมานี่กันนะ
อิหยังอ่ะ
มันยังเนี่ย อันเป็นยังไง
โอ้ยมัน
แม่นบ่นั่นก็ไม่อยู่ดอกเขาหูอยู่ว่าบ่ทันได้ซักพร้อมเนี่ยมันรีดคือรีดปกติบ่รีดมา
เสียง เสียงเสียงใหม่อยู่
เฮ้ยจังได
อย่างมันเก่าข้างบนมีป่ายมันสิเก่าเสียงไว้
เอ้ยเนาะ มึงดูพุ่นน่ะ
มันสูง โอ้ย พากันหิวหยังมากินตะพืชตะพืช ฮะ ไปนั่งเส โอ้เพิ่นมีหม่องให้นั่งแล้วเนาะโอ้มีหม่องให้นั่งแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวทักทายถามข่าวน้องๆเพิ่นก่อนนี่
ไปไป
เออเดี๋ยวไป ทางนี้พระเอกวิทย์วิทยาครับนะครับ น้องละ เฮ็ดหยัง
อิหยังดอกกำลังควรฟังเพลงอยู่บ่
เพลงหยัง
เพลงหยังซั่นน่ะเราสิได้ร้อง
พวกเมียบ่
เมีย
กับพวกเมียมาด้วยเหรอพวกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
ซ้อมข้อยซ้อมอันนี้ล่ะมา
เออกระซ้อมมันนี่ล่ะ
แม่นบ่
เดี๋ยวพอดนตรีขึ้นเขาพากันร้องแบบนี้เด้อ ตอนซ้อมเด้อ
อิหยังไลฟ์สด
เต้เร็วเร็วเต้บัวแล้วเต้เร็วเร็วเต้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 
เนื้อ
พกเมียมาด้วยเหรอ
เนื้องงงเนาะ
นี่ ฮะ
ข้อยละงงเนื้อ
บ่งงดอกแวงภูละทอนกับบ่งง แค่อยู่อันนี้เพลงนี้ไอ้เนี่ยฟังมาแต่น้อยๆ
บ่เคยฟัง
<laughs> คล้ายๆกันก็มากันแล้วเนาะเพลงแค่ว่าอันนี้
แม่นแต่ข้อยเกิดบ่ทันเด้
ฮะ
เกิดบ่ทัน
ผู้ใดเกิดบ่ทัน
ข้อย
โอ้ย
นั่นแหละเจ้าเกิดทันเนาะ
มุฉุนนะ
สวัสดีครับวรชัยครับ
กูจะคุยเอาสวัสดีครับบ่ได้ใส่จังไดพ่อ
สวัสดีพระเอกวรชัยครับ เอา
โอ้
ผู้ใดเลยบ่ บ่ ชื่อเสียญาติทุกคนเอาวัดพระเอกมีตัวนี้สวัสดีครับ อันชื่อแล้วเบิ่ง ชื่อเสียญาติทุกคนบ่ว่าเจ้าของชื่อเสียไหมเขาบ่แก่ไป
หมัวคันเอาออกย่านมันเก่า
เออบ่ต้องซักเด้อ บุญแล้วยังซักเด้อ
<laughs>
จำไปอยู่บ่เจ้าบ่ต้องซักเอาน้ำหอมโพไว้โพไว้โพไว้ให้น้ำหอมมันบูดจังซักมัน
เออ น้ำหอมบูด
แม่นมันบูดไปเรื่อยๆมันก็สิออกนงๆ
น้ำหอมบูดเป็นแนวใดบาดเนี่ย <laughs> ไปไปไป
เขียมมา
ไปลังหันนะครับหวัดดีพี่น้องหวัดดีพี่น้องเอฟซีคุณพ่อพร้อมครับ
อ่าสวัสดีพี่น้องป้องไปทั้งช่อง ช่อง YouTube ก็ยังนี่ลำเพิ่น Official
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้ก็ช่อง YouTube เขมกมลชัย
ลำเพลิน Official ครับ
ลำเพลินเพลิน Official
ครับมาเบิ่งหลังการละงานไปหาเบิ่งหม่องเจ้าของนางไปมันเป็นจังใด
ไปเบิ่งเบียงก็จัดไปให้อย่างดีเป็น
แม่นเพิ่นจัดไว้เป็นล็อกเป็นล็อก
เป็นเป็นโอ้ คันแต่เป็นหน้าที่ตลอดมันก็ดีล่ะ
ดีอยู่
ดีดีดี
ขอแต่ว่าอย่าให้ฝนตกเด้อ
แต่ว่าคันอยากอยากให้ดีครับคืออยู่บุรีรัมย์เห็นบ่นี่
ฮะ
ปลั๊กไฟมันแค่ได้เกียบกินได้แล้วอยู่นี่
<laughs> โอ้ยโอ้ยอย่าถอกพ่อละคือบุรีรัมย์พะนะกี่ตมเละเป็ดเป็ดอยู่ ครับเฮากะไปเบิ่ง หม่องนางเฮานะครับเหลือเอกกี้ยังบ่ทันมาสิมาจักโมงบ่นี่ นะครับบ่เอกยังบ่ทันมานะครับ เสื้อผ้าเด่นทรงเด่นเสือหมอหลองหมอลำเฮาเขาก็ออกมาตากกัน นะครับนี่คือด้านหลังเวทีนะครับเพิ่นก็จัดไว้ให้นั่ง เป็นล็อกไผล็อกมันนะครับบอดบ่ให้กลางเต็นท์นะครับ สวัสดีครับจานหวังครับโอ้เราแกะเพลงอยู่ สวัสดีครับจริงครับโอ้ฟังเพลงอยู่ฟังเพลง ไม่อย่างบานในทั้งนั้น ซ้อมกันอยู่นะครับ เดี๋ยวหาหม่องเจ้าของนั่งก่อนค่อยนั่งอยู่ไสน้อแม่โดมหาหม่องให้นั่งอยู่ไสน้อนี่เนาะ ครูสวัสดีครับ โอ้เห็นหม่องนั่งแล้ว กินข้าวแล้วไป
กินแล้วว่าหั่นนี่
โอ้ได้นั่งอยู่นี่ตัวนี้
แม่นั่ง
ฝนตกมาสิบ่สาดติ
บ่สาดดอกอ้ายมัน โอ้เหตุการณ์สาดค่ะกับนี่ สาดก็จักสิว่าไงล่ะวันนี้
สาดอยู่เด้
ไม่มันบ่มีลมผ่านในทางหันมันเป็นตึกเห็นบ่
บ่แล้วทางนี้แล้วคันผิว
บ่มันสนบ่อากาศบ่ผ่านสิมันก็บ่ปานใด
แม่นอยู่
คันอากาศโล่งสิมันผ่านจังซี่อยู่
โอ้รถบอสนี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นนี่เพิ่นบ่ขายบ่เนาะ
สัวสื่อเด้อ
เป็นตาเดินทางยากให้ ย้านมันติดลม
โอ้ไอ้เข็ม มันบ่มีหม้องจอดแหมเข้าใจบ่
บ่ได้พูดถึงว่าไม่ได้ไปจอดหลังเวทีเด้พูด
ไม่ก็ต้องจอดหลังเวทีไง
ไม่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 จำเป็นต้องเข้าหลังเวที
รถบ้านเนาะตรงหลัง
แม่นอันนี้คืออะไรห้องเปลี่ยนชุดหมอลำหมายถึงว่า ศิลปินรับเชิญบ่บ่
สดบ่หรือว่าแม่นหยังนี่
คลิปครับคลิป
มันบ่เว้าคลิปกันได้บ่ เออ
โอ้อย่าเว้า
เอาแล้ว
เอาเว้าแล้วแล้วปิดเสียงแล้วเอาใหม่บัด
จ้าอันห้องเปลี่ยนชุดเป็นหมอลำเพิ่นนะจ้า
<laughs> คือเว้าม่วนเด้
สำหรับนางเอก
คือ คือเปลี่ยนโทนเสียงไว้
นางเอกน้อยนางเอกใหญ่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็ยังเพิ่นอายนะจ้า
<laughs> เขาด่ายังนั่งเฉยอยู่
เขาไปด่าข่อยได้เหรอ
<laughs> บ่
แม่น ข่อยบ่เป็นคนมักแค่นี้ล่ะ
เออเออเออเอาเอา
มันก็สิมันก็สิโทรนัดเอาดอก
เอา ห้องเปลี่ยนห้องเปลี่ยนชุดหมอลำนะครับหมอลำผู้หญิงเนาะนะครับหาลัง
มองอันนี้มองอ่าผู้ใดได้ไม้มากับจัดการให้หัน
<laughs> มันก็น้อยโพดมันต้องห้องใหญ่ๆเออเออ นะครับ ของผู้ใดนี่
ของอังเปา
อั่งเปาสื่อสายใย กมลชัย อันนี้น่าสิเป็นของผู้ใดนี่วรชัย พลพลากร นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้องๆหลายๆทีมงานนะครับ อ่าเพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกให้นะครับ ตัวนี้มนต์แท้ก็สิอยู่พุ่นนะครับ อืมนะครับหม้องนั่งหม้องแต่งตัวอิหยังเฮาก็อยู่นี่ โอเคครับนะครับก็ถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับที่นั่งของหมอร้องหมอลำเฮานะครับ โอ้ยสิบ่ได้เอาราวผ้ามาห้อยเสื้อบ่มื้ออื่นนี่นะครับ นะครับก็เตรียมความพร้อมเตรียมซ้อมนะครับได้ร้องเพลงใหม่บ่นี่ เพลงหยัง
อ่าสบายดีกันหรือเปล่า
เอาแต่กี้บ่ได้ร้องแม่นบ่
แม่นกับเพลงใหม่ดินี่ สบายดีกันหรือเปล่าเนี่ยเพิ่งเอามาลอง
แต่แต่กี้ร้องแต่อยู่หลังเวที
เฮ้อลองหลังเวทีบ่แม่นเพลงนี้
แม่น
บ่มีดอก
มี
หาครูเอครูเอ พี่คือสบายดีกันหรือเปล่าเคยเอามาร้องไหม
ร้องหลังเวทีไง
เคยเหรอ
ใช่ร้องหลังเวทีอ่ะ จะมีใช่ร้องหลังเวทีบ่ได้ขึ้นหมายถึงว่าไม่ได้ขึ้นโชว์ร้องข้างบนร้องหลังเวทีช่วงเปิดวงไหมช่วงแดนเซอร์เต้นก็สิร้อง
ไลฟ์สดเหรอ อ๋อบอก
สบายดีกันหรือเปล่า
เอาที่ตาตาร้องกันเจ
ใช่ใช่ใช่ร้องหลังเวทีไม่ได้ร้องบนเวที คือยังไม่ได้เอาขึ้นโชว์บนเวทีนะแต่ว่าลอง
เออเออแค่ร้องร้องไอ้นี่เฉย
ใช่ลองหลังเวที ลองลองนิดเดียวไม่ได้ลองเต็มเพลง ลองแค่ว่าสบายดีกันหรือเปล่าแต่ดนตรีโชว์วง อ่าเดี๋ยวไปทัก
คือว่าได้
เดี๋ยวไปทักทายครับพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็นครูเอและก็ครูปอนะครับ เตรียมความเอาขึ้นนอนยังสั้นหุบขาเขาเออ
สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า ไม่เจอกันนานคิดถึงเหมือนเดิม วันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่านะ
กันหรือเปล่า สบายดีจ้า สวัสดีครับครูปอครับ
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
ไม่เป็นไรมาสวัสดีทักทายครูเฉยๆ อันนี้เงาะ วิ่งเงาะคือเป็นหน่วยละบาดนี้
เหมาะเลยแล้ว
เงาะเปื่อยแล้ว โอ้ยนี่สวัสดีค่ะสวัสดีล่ะ น้องอุ้ม อุ้มไปทิ้ง
ใคร
ฮะ อุ้มไปทิ้งถามอีหลาก่อนนะ
เดี๋ยวมาพี่ก่อน
เอาไปสวัสดีจ้าโอ้ย
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
ให้ไปที่ละลำดับสั่นเนี่ย ไปใส่บาทนี่
สวัสดีกองเราก็ไป
เอาบ่ได้ว่าดีอ้ายตี
สวัสดีอายแล้วนี้
เนี่ยคือว่าหวัดดีกล้อง
สวัสดีอายเบิดมือเบิดคำแล้ว
โอ้จ้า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  จ้า กินข้าวและไป
กำลังสั่งค่ะ
เอาสั่งมากินอ่ะบ่
ค่ะเซเว่นส่ง
อืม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 เซเว่นมาส่งกินข้าวเซเว่น พักอยู่ไสนี่
พักอยู่โดมค่ะ
ในห้องไหน ห้องท้ายสุดเลยบ่
เกือบท้าย
ติดติดห้องไอ้สร้างบ่
แม่น
โอ้มาพักอยู่นี่กี่วันแล้ว
มื้อแรกค่ะ มื้อนี้มื้อแรก
เพิ่งได้บ่ บอสบอสบอกว่าให้มาพักอยู่นี่หรือว่า
แม่นค่ะ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวหนูไปรับอาหารก่อน
โอเคโอเคจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจังสิถามใหม่นะครับทักทายน้องอุ้มนะครับเดี๋ยวจังสิคุยกับน้องอุ้มถามเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาน้องอุ้มให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สวัสดีหลานน้ำหวาน คุณนะ นั่ง <laughs> เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและความฮักความแพง นะครับขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ก็แล้วกันนะครับก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้บักลาเนี่ยก็แล้วกันแต่ยังพอคลิปต่อไปครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้ออย่าลืมพี่น้องมื้ออื่นนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับคอนเสิร์ต birthday นะครับเอ่อบทโจยมนินของเฮานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกับ พี่น้องนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับหรือว่าผู้ใดอยู่ไกลนะครับสะดวกมากอยู่ไกลสะดวกมากกะมากครับพี่น้องอ้าวพอกันนะฮะหน้าเวทีมื้ออื่นเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ